แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ทางนบข.เคาะเพิ่มในส่วนของงบประมาณ และเงินช่วยเหลือค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละห้าร้อยบาท รวมไปถึงการอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางธนาคารธกส.ค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตอนนี้เริ่มกลิ่นไม่ดีแล้วนะคะสำหรับราคาข้าวเจ้านาปลังกำลังจะเข้าสู่ขาลง ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวถ้าจะพูดกันแล้วนะคะในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตอนนี้นบข.เคาะเพิ่มวงเงินจริงค่ะ แต่ว่ายังไม่นำเรื่องนี้เข้าครม.เลย เพราะว่ามันจะมีเหตุผลนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าในสัปดาห์นี้ฝ่ายค้านทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล หรือว่าตรวจสอบการทุจริตแล้วก็ความล้มเหลวของรัฐบาลในชุดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันนี้นะคะ มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่มีความกังวลใจในการติดตามการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็ในอัตราไร่ละห้าร้อยบาท ตอนนี้เข้าใจว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทุกคนต้องการอยากให้ทางรัฐบาลโอนเงินให้โดยเร็ว ซึ่งทาง Esan Zap ก็พยายามติดตามข้อมูลข่าวสารและอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้เป็นปัจจุบันที่สุด เพื่อที่พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวจะได้ทราบถึงว่าตอนนี้การจ่ายเงินของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้หรือว่าไร่ละห้าร้อยบาทไปถึงไหนแล้วนะคะ ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์ของนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงนะคะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ให้ข้อมูลว่าทะเบียนเกษตรกรน่ะเรียบร้อย ส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกสแล้ว เหลือแต่ทางธนาคารธกสกำหนดวันจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งทางธนาคารธกสเขาก็ต้องมีขั้นตอนมีระเบียบมีแบบแผนในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว เพราะฉะนั้นให้พี่น้องใจเย็นๆและรอก่อนนะคะโครงการทางรัฐบาลอนุมัติผ่านครม.มาแล้วสำหรับไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองได้แน่นอน ส่วนจะได้ช้าหรือได้เร็ว เราก็ต้องรอวันสรุปจ่ายจากทางธนาคารธกสกำหนดวันชัดเจนแล้วทางธนาคารธกสเขาจะมีการประกาศวันเวลาจ่ายเงิน รวมถึงแผนการจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเองค่ะ Esan Zap ไม่พลาดที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในการเพิ่มวงเงินจากทางนบขนะคะ ส สามพันแปดร้อย กว่าล้านบาทนั่นนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เรื่องยังไม่ได้นำเข้าครม.น่าจะเป็นในส่วนของหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะคะ ก็คือตอนนี้สรุปง่ายๆคือยังไม่เข้าครม.ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้เขามีวาระการประชุมของทางครม.ในส่วนของวาระฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในส่วนของการทำงานของรัฐบาลชุดนี้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบการทุจริตแล้วก็ความล้มเหลวของทางรัฐบาลด้วย แล้วก็เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของไร่ละห้าร้อยบาทนะคะ Esan Zap ก็ได้บอกไปแล้วว่าต้องรอทางธนาคารธกส.เพราะทางกรมส่งเสริมการเกษตรเขายืนยันมาแล้วนะคะว่าทะเบียนเกษตรกรชัดเจนพร้อมจ่ายเงินแน่นอน รอแต่ทางธนาคารธกส.เท่านั้นที่จะกำหนดวันจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเจ้านาปลังตอนนี้นะคะ ผู้ปลูกข้าวเจ้านาปลังหลังเริ่มชะงักแล้วก็ในสัปดาห์ก่อนในขณะที่ปรับตัวลดลงในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ราคาข้าวเหตุว่าข้าวนาปลังเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นราคาข้าวเจ้าก็มีการปรับตัวลงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อตัน หลังจากสมาคมโรงสีข้าวไทยได้ประกาศราคาข้าวออกมา อันที่จริงนะคะ ราคาเริ่มชะลอแล้วก็คงตัวอยู่ที่ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ในส่วนของสุดสัปดาห์ก่อนนะคะ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ดีราคาข้าวเจ้าปีนี้ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วมากโดยปัจจุบันราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ในความชื้นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน เอาละค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่นำมาฝากวันนี้ คุณผู้ชมให้รอก่อนนะคะ อีสานจะ Esan Zap จะพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารมาบอกคุณผู้ชมแน่นอน ถ้าหากใครที่ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วไม่ชื่นชอบอะไรยังไง Esan Zap ก็ขอให้ร่วมแสดงความคิดเห็นในการใช้คำพูดที่สุภาพแล้วกันนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในช่องแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ